สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุนประจำวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคลิปนี้นะคะก็จะนำดวงดาวต่างๆที่โคจรอยู่ในช่วงของระยะเวลานี้นำมาพยากรณ์นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็จะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับให้เข้ากับท่านผู้ชมให้มากที่สุดนะคะส่วนท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ราศีอะไรก็อย่าลืมนะคะส่งวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญที่สุดค่ะก็เอาเวลาเกิดมาด้วยนะคะก็จะมีการผูกดวงวังลัคนาความแม่นยำแบบนี้จะมีมากกว่านะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะดาวพระพุธซึ่งหมายถึงตัวตนของชาวราศีมิถุนและหมายรวมถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่เรื่องญาติพี่น้องอะไรนี้นะคะไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดก็ส่งผลหมายถึงว่าช่วงนี้นะคะชาวราศีมิถุนนะคะถ้าทำงานก็มีเกณฑ์ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงสูงเด่นนั่นเองค่ะหรือรวมไปถึงนะคะเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ไม่มีปัญหาเลยนะคะเป็นปึกแผ่นมั่นคงนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะเขาก็ไปเล็งกับในภพของการงานของชาวราศีมิถุนบางท่านนะคะอาจจะมีงานเกี่ยวกับสอนหนังสือครูบาอาจารย์หรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นพนักงานขายพนักงานการตลาดประชาสัมพันธ์โฆษณานักข่าว หรืออาจจะหมายถึงนะคะการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้าก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวการงานนะคะก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะเพราะเขาโคจรถอยหลังเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนั่นเองค่ะก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมิถุนบางท่านอาจมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานบางท่านอาจก็จะมีเกณฑ์ออกจากงานหรือบางท่านนะคะอาจจะมีงานที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อของเก่าของมีตำหนิหรือบางท่านก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยบางท่านก็อาจจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะช่วงตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินเลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะ ดาวการเงินของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพระจันทร์ค่ะเขาจะโคจรอยู่ราศีละประมาณสองวันครึ่งสองวันครึ่งนะคะหนึ่งรอบก็ครบหนึ่งเดือนพอดีเพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีมิถุนส่วนมากเข้ามานะคะจะเป็นรายวันมองเห็นทุกวันสองวัน ครึ่งก็จะมองเห็นการเงินมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะในหนึ่งเดือนก็จะมีเสียอยู่สองช่วงช่วงที่เข้าในเรือนอริมรณะและในเรือนวินาศเท่านั้นเองนอกนั้นเขาก็จะเดินไปตามปกตินะคะและในช่วงของวันที่สิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนั้นมีดาวพระเกตเข้ามาอยู่ในการเงินก็แสดงว่าการเงินค่อนข้างสะพัดนะคะมีการหมุนเข้าหมุนออกก็แสดงว่าช่วงนี้นะคะชาวราศีมิถุนนะคะการงานถือว่าใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็การเงินก็สะพัดเช่นเดียวกันก็ถือว่าการเงินและการงานก็มีเกณฑ์นะคะไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเราก็มาพยากรณ์เกี่ยวกับคนราศี มิถุนเลยช่วงระยะเวลานี้นะคะก็มักจะมีเรื่องที่จะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่หรือแม้แต่เรื่องญาติพี่น้องนะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าตรงนี้มีผลประโยชน์มาอยู่ตรงนี้ด้วยก็ให้ระมัดระวังนะคะเมื่อดาวพระพุธกับดาวพระอังคารมาอยู่ตรงจุดนี้ด้วยก็หมายความว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นะคะท่านผู้ชมชาวราศีมิถุนก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถอาจจะมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องของท่านนั่นเองนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะในช่วงจังหวะนี้ ชาวราศีมิถุนนะคะที่มีลูกบุตรหลานก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยส่วนท่านใดที่ทำงานกับบริษัทองค์กรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องบริวารด้วยนะคะอาจจะเป็นศัตรูของท่านหรือมีความขัดแย้งกับท่านนั่นเองนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องความรักและความสัมพันธ์เลยนะคะตรงจุดนี้ค่ะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำภพคู่ครองของชาวราศีมิถุนณวันที่ยี่สิบแปดกันยายนไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนั้นนะคะดาวดวงนี้โคจร นะคะถอยหลังจากราศีกุมเข้ามาอยู่ในราศีมังกรก็คือภพมรณะของชาวราศีมิถุนก็หมายความว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะคู่ครองบางท่านนะคะก็อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยคู่ครองของบางท่านนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ ไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ตรงจุดไหนไกลๆห่างไกลหรือแยกอยู่กับท่านในช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนี้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนมรณะตรงนี้ค่ะเขาเข้ามาตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามนะคะส่งผลยาวไปจนถึงต้นปีหกสิบหกนั้นช่วงระยะเวลาสองปีครึ่งนะคะชาวราศีมิถุนนะคะที่มีอาชีพเกี่ยวกับนายหน้าตัวแทนต่างๆนายหน้าซื้อมาขายไปถ้าเห็นที่ ตรงไหนนะคะที่รับหูรับตาคนดูแล้วมันไม่น่าจะมีมูลค่าอะไรขึ้นมาเลยถ้าท่านเก็บขึ้นมาได้แล้วท่านมองว่ามันน่าจะไปได้นะคะท่านก็ซื้อขึ้นมาได้เลยนะคะเพราะหลังจากปีพศหกสิบหกเป็นต้นไปนะคะดาวดวงนี้โคจรมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะจะส่งผลดีสำหรับท่านมากๆเลยนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะมีความสำคัญมากๆเลยเช่นเดียวกันค่ะชาวราศีมิถุนนะคะจะต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพมากๆเลยนะคะในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีมานี้นะคะในเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อตลอดจนนะคะโรคลมต่างๆวิงเวียนศีรษะโรคบ้านหมุน น้ำในหูไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้ค่ะและก็ในช่วงของระยะเวลาวันที่สิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของมดลูกนะคะอาจจะมีเกณฑ์การผ่าตัดเกี่ยวกับมดลูกนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวราศีมิถุนในช่วงนี้นะคะการเงินมีการสะพัดหมุนเข้าหมุนออกนะคะส่วนในเรื่องของการงานนั้นนะคะก็ยังโดดเด่นพอสมควรโดยเฉพาะในเรื่องของงานค้างานขายซื้อมาขายไปตัวแทนหุ้นส่วนประกัน หรือหมายถึงว่านายหน้า หรือจะเป็นนักข่าวก็ถือว่าส่งผลดีในช่วงระยะเวลานี้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับผลประโยชน์ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะชาวราศีมิถุนชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ